ไปโรงเรียนกันจ้า
สถานีต่อไป สวรรค์ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปนรกได้ อยู่ที่การกระทำของผู้โดยสารเอง
วิชาภาษาไทย
นี่คือสระอี เอาปอปลามาใส่ อ่านว่าปออีปี
วิชาภาษาอังกฤษ
I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen.
I have a pen. I have an apple. Oh, apple pen.
วิชาคณิตศาสตร์
ห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นสองหนึ่งแสนห้าหมื่นสามหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าหมื่นสี่สองแสนห้าหมื่นห้าสองแสนหมื่นห้าหมื่นหกสามแสนห้าหมื่นเจ็ดสามแสนห้าหมื่นห้าหมื่นแปดสี่แสนห้าหมื่นเก้าสี่แสนห้าหมื่นห้าหมื่นสิบเป็นห้าแสนห้าหมื่นสิบเป็นห้าแสนห้าหมื่นหมื่นสิบสองหมื่นหกแสน
วิชาลูกเสือ
หมูไก่แจ้ พร้อมจะแสดงแล้วค่ะ
คีลาทันเมาคีลาทัน ข้าแจกทานข้าแจกทานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย